สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านครับคุณกำลังอยู่กับผมปัน PANNAVIT และนี่คือ Thailand Story สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับคุณกำลังอยู่กับ Thailand Story Podcast ก็หลังจากห่างหายไปสมควรครับก็ไปหาเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสังคมของประเทศไทยมาบอกเล่าผ่านพอดแคสต์นี้นะฮะสำหรับตอนนี้ครับเราจะพูดถึงเหตุการณ์ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองที่ค่อนข้างสำคัญนะครับนั่นก็คือกบฏเจ้าฟ้าเหม็นครับ ถึงจะชื่อเหม็นนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องพูดให้ถูกก็คือ กบฏที่นำโดยสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรกรมขุนกษัตรานุชิตครับ คดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยนะครับเป็นคดีใหญ่มากครับในสมัยรัชกาลที่2เกิดขึ้นหลังการสวรรคตของรัชกาลที่1เพียง3วันเท่านั้นครับ และผู้ที่ก่อการคิดก่อการกบฏเพื่อล้มล้างราชบัลลังก์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็คือเจ้าฟ้าเหม็นครับหรือสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรกรมขุนกษัตรานุชิตพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และยังเป็นพระนัดดาของรัชกาลที่1ด้วย ซึ่งคดีนี้นะครับสุดท้ายมันเป็นการกบฏครับก็คือไม่ประสบความสำเร็จแล้วคดีแล้วกบฏนี้นะฮะก็ความแตกครับด้วยเหตุการณ์ที่ว่าอีกาคาบบัตรสนเท่ก็คือบัตรเขียนโดยไม่ลงชื่อนะครับไม่รู้ใครเหมือนกับการปล่อย fake news แต่เป็นอีกาจริงๆนะครับตามบันทึกก็คือนกอีกาดำร้องกากาเนี่ยแหละบินคาบเอาบัตรสนเท่เนี้ยมาทิ้งลงที่หน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ความก็เลยแตกครับแล้วก็มีการลงจับกุมคณะกบฏแล้วก็ลงโทษมีการมีด้วยเรียกได้ว่าลงโทษประหารชีวิตนะครับต้องพระราชอาญาไปจำนวนมากเลย แต่สำหรับพอดแคสต์นี้นะครับคงจะไม่ได้เล่าเรื่องราวนะครับว่าทำไมเจ้าฟ้าเหม็นถึงก่อกบฏและการกบฏนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่สิ่งที่มันย้อนแย้งที่สุดซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เราจะพูดในตอนนี้ก็คือว่า คดีนี้มันมีข้อสงสัยและมีความไม่สมเหตุสมผลอยู่อย่างหนึ่งครับก็แน่นอนแหละในช่วงยุคสมัยที่ กฎหมายยังไม่ได้ใช้เป็นหลักในการปกครองบ้านเมืองใครมีกำลังมากก็สามารถจะช่วงชิงเอาอำนาจไปได้นั้นซึ่งเป็นช่วงที่ต่อเนื่องมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาการก่อกบฏเพื่อจะแย่งชิงบัลลังก์มันก็ดูไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เจ้าฟ้าเหม็นเองเป็นถึงพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมันก็ไม่น่าแปลกนะครับถ้าเกิดเขาจะลุกฮึดขึ้นมาแล้วขอบัลลังก์พ่อเขาคืน แต่ว่ามันมีความไม่สมเหตุสมผลอยู่ตรงหนึ่งครับ ตรงที่ว่ากลุ่มขุนนางที่สนับสนุนให้เจ้าฟ้าเหม็นก่อกบฏเนี่ย ล้วนเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงหรือข้าหลวงเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าและพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ทั้งนั้นเลยครับเรียกได้ว่าเป็นขุนนางเดิมของรัชกาลที่1ทั้งหมดเลยและยิ่งไปกว่านั้นครับขุนนางที่ต้องคดีกบฏพระยาเจ้าฟ้าเหม็นและต้องโทษประหารชีวิตไปล้วนแต่ในอดีตแล้วล้วนเป็นผู้ร่วมก่อการโค่นล้มราชบัลลังก์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทั้งสิ้นครับ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าย้อนแย้งกันพอสมควรครับว่าขุนนางที่ล้มพระเจ้าตาก กลับหันมาสนับสนุนเจ้าฟ้าเหม็นซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าตากให้ชิงบัลลังก์จากรัชกาลที่2ซึ่งเป็นลูกของรัชกาลที่1ซึ่งเป็นเจ้านายเดิมของตัวเองครับ เจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับประสูติแต่เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่เลยครับในรัชกาลที่1ดังนั้นเนี่ยเจ้าฟ้าเหม็นจึงทรงเป็นหลานตาของรัชกาลที่1ดังนั้นครับตอนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินขึ้นมาเจ้าฟ้าเหม็นจึงเป็นหนึ่งในเจ้านายเพียงไม่กี่พระองค์เท่านั้นที่ไม่ถูกสำเร็จโทษในคราวผลัดแผ่นดินนั่นเอง โดยขณะนั้นจริงๆแล้วนะครับเจ้าฟ้าเหม็นอายุเพียงแค่3ขวบเท่านั้นครับขณะที่พระญาติส่วนใหญ่รวมถึงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระราชธิดาทั้งหลายเนี่ยถูกสำเร็จโทษไปจนสิ้น ครั้นสมเด็จเจ้าฟ้าเหม็นอายุเจริญเติบโตขึ้นนะครับก็ทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอคนโปรดครับของรัชกาลที่1ทรงโปรดมากครับถึงขั้นสถาปนาพระยศให้ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าและยังให้ทรงกรมด้วยนะครับที่กรมขุนกษัตรานุชิตซึ่งเรียกได้ว่านี่คือการสถาปนาสถานะเจ้าฟ้าทรงกรม ไม่ต่างอะไรจากการที่เป็นพระราชโอรสพระมหากษัตริย์ที่ยังทรงพระชนอยู่เลยด้วยซ้ำต่อมานะครับเมื่อรัชกาลที่1เสด็จสวรรคตได้เพียง3วันเท่านั้นก็เกิดคดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็นครับเหตุเกิดจากอีกาครับคาบบัตรสนเท่ซึ่งในนั้นมีเนื้อหากล่าวโทษว่าทรงสมคบคิดกับขุนนางกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะแย่งชิงราชสมบัติ ซึ่งก็ปรากฏในพงศาวดารฉบับเจ้าพระยาทิพกรวงศ์ด้วยนะครับว่า ครั้นเดือน10ขึ้น2ค่ำมีกาคาบหนังสือทิ้งที่ต้นแจ้งหน้าพระมหาปราสาท พระยาอนุชิตราชาเป็นผู้เก็บได้อ่านดูใจความว่าพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรซึ่งเป็นกรมขุนกษัตรานุชิต เป็นบุตรเจ้ากรุงธนบุรีกับพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันอีก2คน คือนายหนูดำหนึ่งจอมมารดาสำลีในบรรทุนน้อยหนึ่ง คบคิดกับขุนนางเป็นหลานนายจะแย่งชิงเอาราชสมบัติจึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรสถานมงคล โปรดให้ไต่สวนได้ความจริงแล้วรุ่งขึ้นวันจันทร์เดือน10ขึ้น3ค่ำจึงให้นายเวรกรมพระตำรวจวังไปหากรมกษัตรานุชิตมาเข้าเฝ้าที่ประตูพิมานชัยศรี2ชั้นแล้วจับกุม แม้ในพงศาวดารฉบับเจ้าพระยาทิพกรวงศ์จะระบุว่าในบัตรสนเท่ห์กล่าวถึงเจ้าฟ้าเหม็นคิดกระทำการล้มล้างราชบัลลังก์ แต่ในสุภอักษรเรื่องหม่อมเหม็นเป็นกบฏกลับไม่ได้กล่าวถึงเจ้าฟ้าเหม็นเลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่ระบุว่าขุนนางคนหนึ่งไม่พอใจและไม่ยอมจะเป็นข้าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ซึ่งจะกล่าวถึงต่อไป ในเรื่องของกาคาบข่าวเนี่ยนะครับ ยังมีปรากฏในรายละเอียดเพิ่มเติมในสุภาอักษรว่ามีประจักษ์พยานเห็นอีกากันหลายคนครับ อย่างเช่น ครั้นณวันเดือน9แรม11กั้นปีมะแสงศกมีกาคาบกระดาษหนังสือมาทิ้งลงริมพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ตำรวจในล้อมวงรักษาพระองค์ได้เห็นเป็นอันมากจึงนำเอาหนังสือไปแจ้งแก่พระยาอภัยรณฤทธิ์พระยาอนุชิตราชาจางวางพระกรมพระตำรวจปรึกษาด้วยเสนาบดีนำเอาหนังสือขึ้นทูลเกล้าถวาย รุ่งขึ้นนะครับรัชกาลที่2ก็โปรดให้จับกุมเจ้าฟ้าเหม็นผู้ที่ทำหน้าที่จับกุมนั่นก็คือพระยาอนุชิตราชาคนที่เก็บหนังสือได้นั่นแหละครับ ส่วนเจ้านายอีก2พระองค์ซึ่งเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีส่วนในการก่อกบฏ คนแรกนั่นคือนายหนูดำซึ่งก็คือพระองค์เจ้าชายอ่อนนิพากับจอมมารดาสำลีซึ่งก็คือพระองค์เจ้าสำลีวันซึ่งภายหลังนะครับได้ทรงเป็นพระสนมในกรมหลวงเสนานุรักษ์โอรสรัชกาลที่1ซึ่งต่อมาก็คือกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์วังหน้าในรัชกาลที่2นั่นเอง เหตุการณ์การจับกลุ่มเจ้าจอมมารดาสำลีหลวงพิสูจน์พานิชยลักษณ์หม่อมหลวงเพิ่มอิสระเสนาได้เขียนเอาไว้นะครับว่า ในวันจันทร์วันเดียวกันนั้นเจ้าจอมมารดาสำลีตัดผมใหม่ พระองค์ชายพงศ์อิสเรศชันษา9ปีพระองค์หญิงนฤมลชันษา6ปี3คนแม่ลูกนั่งเล่นกันอยู่ที่พระตำหนักในพระนิเวศเดิมปัจจุบันคือราชนาวิกยสภานะครับ สมเด็จกรมหลวงเสนานุรักษ์เสด็จกลับจากพระบรมมหาราชวังรับสั่งถามเจ้าจอมมารดาสำลีว่ากรมขุนกษัตรานุชิตเป็นขบฏ เขารู้ว่าเจ้ารู้เห็นเป็นใจด้วยจริงหรือคุณสำลีตอบเป็นทำนองว่าจะหาว่าเป็นกบฏก็ตามใจพ่อเขาก็ฆ่าพี่น้องเขาจะเอาไปฆ่าตัวเองจะอยู่ไปทำไม ว่าแล้วก็รับสั่งให้เรียกตำรวจเข้ามาคุมตัวไปคุณสำลีผลักหลังลูกสองคนแล้วก็บอกว่านี่ลูกเสือลูกจระเข้แล้วลุกขึ้นตามตำรวจออกไป รัชกาลที่2นะครับทรงโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าชายทัพหรือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะฮะเป็นผู้ชำระความหรือเป็นผู้ตัดสินความนั่นเองครับ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้ทรงทบทวนสอบสวนทวนความแล้วได้ความนะครับว่ามีขุนนางใหญ่เข้าร่วมด้วยกัน2คนครับคือเจ้าพระยาพลเทพนายบุญนาคบ้านแม่ลาและพระอินทรเดชกระต่าย ในคดีนี้นะครับเจ้าพระยาพลเทพดูจะเป็นขุนนางที่มีตำแหน่งสูงที่สุด เจ้าพระยาผู้นี้นะครับเคยมีประวัติโดดเด่นมาตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยยังมีฐานะเป็นนายบุญนาคบ้านแม่ลาข้าราชการชั้นผู้น้อยครับเทียบได้กับตำแหน่งกำนันบ้านแม่ลานั่นเองแขวงกรุงเก่าอยุธยา โดยปรากฏในพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขานะครับว่า เมื่อพระพิชิตนรงค์เร่งเงินค่าอากรภาคหลวงจากชาวบ้านเดือดร้อนหนักนายบุญนาคและขุนสุระคิดอ่านเห็นว่าบ้านเมืองเป็นจลาจลพระเจ้าแผ่นดินข่มเหงเบียดเบียนราษฎรจึงคิดชักชวนซ่องสุมประชาชนทั้งปวงยกลงไปตีกรุงธนบุรีจับเอาเจ้าแผ่นดินผู้อาสัตย์สำเร็จโทษเสียแล้วจะถวายราชสมบัติแก่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกให้ครองแผ่นดินสืบไป ซึ่งนายบุญนาคผู้นี้เป็นข้าหลวงเดิมของรัชกาลที่1ครับแม้จะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยแต่ก็มีไพร่พลสังกัดอยู่พอสมควร เมื่อนั้นจึงบังเกิดความไม่สงบในแคว้นกรุงเก่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เลยรับสั่งให้พระยาสันขึ้นไปปราบความวุ่นวายแต่นั่นก็นำมาสู่เหตุการณ์กบฏพระยาสันครับเมื่อนายบุญนาคจะเข้าร่วมกับพระยาสันเข้ายึดกรุงธนบุรีจนสำเร็จแต่ว่าภายหลังครับนายบุญนาคบ้านแม่ลาก็แยกตัวออกมาร่วมมือกับพระยาสุริยะอภัยต่อกรกับพระยาสัน นายบุญนาคจึงเป็นผู้มีความดีความชอบในเหตุการณ์ผลัดแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นฝ่ายสนับสนุนรัชกาลที่1จนกระทั่งภายหลังครับได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าพระยาชัยวิชิตรักษากรุงเก่าและต่อมาได้เป็นเจ้าพระยาพลเทพถึงเสนาบดีกรมนาในแผ่นดินรัชกาลที่1โดยก่อนเกิดเหตุกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเพียง1ปีครับคือปลายปีพ.ศ. 2351 เจ้าพระยาพลเทพเองก็ได้เป็นแม่ทัพปราบกบฏหัวเมืองฝ่ายใต้พอปีถัดมารัชกาลที่1ก็เสด็จสวรรคตครับ ดูเหมือนว่าเจ้าพระยาผู้นี้จะเป็นขุนนางที่จงรักภักดีต่อรัชกาลที่1มาตลอดแต่เหตุใดครับจู่ๆจึงตกไปอยู่ในรายชื่อผู้สมคบคิดโค่นล้มราชบัลลังก์ได้ ยังเป็นข้อที่ยังสงสัยกันอยู่ครับ จากการสืบสวนของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะฮะทรงชี้มูลความผิดไปที่พระอินทรเดชกรมพระตำรวจนอกซ้ายเป็นต้นคิดชักชวนพรรคพวกให้ก่อการชิงราชสมบัติ โดยในสุภอักษรกล่าวถึงพระอินทรเดชผู้นี้ว่าในหนังสือนั้นเป็นใจความว่าอ้ายกระต่ายอินทรเดชะ พูดกับอ้ายเมืองสารวัตรว่าล้นเกล้ากรมพระราชวังบวรมีบุญแล้วไม่ทรงเมตตาเหมือนแต่ก่อนถึงจะเป็นเจ้าแผ่นดินก็หายอมเป็นข้าไม่ ไอ้เมืองสารวัตรผู้นี้นะครับไม่ใช่คนพวกเดียวกับกลุ่มกบฏแน่นอนครับเป็นเพียงแต่ผู้ทราบเรื่องพระอินทรเดชจะก่อการ ไอ้เมืองสารวัตรผู้นี้คงจะนำเรื่องนี้ส่งต่อให้ผู้อื่นอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ครับอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจจนเรื่องนี้ไปเข้าหูถึงคนที่เขียนบัตรสนเทศครับหรือผู้ที่เขียนบัตรสนเทศอาจจะแอบได้ยินพระอินทรเดชพูดคุยกับไอ้เมืองสารวัตรก็เป็นได้หรือผู้เขียนบัตรสนเทศอาจจะแต่งเรื่องเองทั้งหมดเลยครับแล้วสร้างประจักษ์พยานเท็จขึ้นมา ส่วนประวัติของพระยาอินทรเดชครับมียศเดิมเป็นจมื่นราชาบาลครับเคยอยู่ในกองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาปลีคราวศึกเมืองทวายในสมัยรัชกาลที่1ในการศึกครั้งนั้นกองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาเสียทีแก่กองทัพพม่าครับต้องถอยร่นมาที่ตั้งค่ายของกองทัพเจ้าของพระยาอภัยรณฤทธิ์ซึ่งเป็นทัพหน้าของกองทัพหลวง แต่เมื่อเกิดเหตุคับขันครับพระยาอภัยรณฤทธิ์ไม่ยอมเปิดประตูให้กองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาเข้าไป แม้จะหมื่นราชาบาลเรียกให้เปิดประตูอยู่หลายครั้งก็ไม่เป็นผลกองทัพพม่าที่ตามมารุกเข้าตีจนถึงหน้าค่ายทำให้แม่ทัพคือเจ้าพระยามหาเสนาตายในที่รบ เหตุการณ์ครั้งนั้นรัชกาลที่1ทรงพิโรธมากนะครับรับสั่งให้ประหารชีวิตพระยาอภัยรณฤทธิ์ส่วนจมื่นราชาบาลมีความดีความชอบจนภายหลังได้เป็นพระอินทรเดช รับราชการในกรมพระตำรวจสืบมาจนกระทั่งเกิดเรื่องกบฏเจ้าฟ้าเหม็น รัชกาลที่3นะครับทรงพระราชนิพนธ์ถึงเหตุการณ์กบฏไว้ในโคลงปราบดาภิเษกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพระอินทรเดชเป็นต้นคิดในการล้มล้างราชบัลลังก์ส่วนเจ้าฟ้าเหม็นผู้ถูกขุนนางคนนี้เสี้ยม ก็เข้ามาร่วมวงดังมีข้อความดังนี้ครับ ไปนานกาคาบฟ้องลิ้วลมมาเฮย เหตุพระตำรวจกรมนอกสายใจพานพวกพานผสมเสี้ยมพระหลานนา แข่งคิดทรยศร้ายเล่งล้างรือหลอ เสียพระญาติเจ้าหนึ่งแลสิบขุนนางเหยทหารบอกกลัวเกรงบุญบัดมวยใครรือไปคิดคุณขบฏต่อท่านนาแม้นจะปลงชีพด้วยดาบไม้จันจริง นอกเหนือจากเจ้าพระยาพลเทพนายบุญนาคบ้านแม่ลานะครับกับพระยาอินทรเดชกระต่ายแล้วในจำนวน10ขุนนางเหล่านี้ยังประกอบไปด้วยพระยาเพชรปานีกล่อมพระยารามทองจมื่นสถานมนเทียงอ่องนายขุนเนนหลานเจ้าพระยาพลเทพสมิงรอดสงครามสมิงสิริบุญโดดบุตรเจ้าพระยามหาโยธาสมิงพัตเบิดม่วงและก็สมิงปอนทละ ขุนนางเหล่านี้ครับล้วนแต่เป็นข้าหลวงเดิมครับ รับราชการมาตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่1ทั้งพระยาเพชรปานีซึ่งเคยเป็นราชทูตไปจำเริญธรรมไมตรีกับเวียดนาม คุมพระราชสารและเครื่องสำหรับกษัตริย์ออกไปถวายเมื่อปีพ.ศ. 2346 สมิงสิริบุญก็เป็นบุตรของเจ้าพระยามหาโยธานหรือพระยาเจ๋งขุนนางมอญที่สนับสนุนรัชกาลที่1และต่อสู้กับพระยารามันขุนนางมอญอีกฝ่ายที่สนับสนุนพระยาสัน นอกจากขุนนางทั้ง10คนนี้แล้วรายชื่อผู้ก่อการยังมีข้าในกรมเจ้าฟ้าเหม็นอีก30คนที่ต้องพระราชอาญาประหารชีวิตรวมผู้ต้องหาในคดีนี้40คนกับพระราชวงศ์อีก3พระองค์รวมเวลาปราบกบฏตั้งแต่เหตุการณ์กาคาบข่าวจนถึงการประหารชีวิตเสร็จสิ้นในเวลา4วัน อย่างไรก็ตามครับสำนวนการสอบสวนนั้นไม่สามารถชี้มูลความผิดไปที่เจ้าฟ้าเหม็นได้ทั้งหมดดังปรากฏความในสุภอักษรว่าจึงมีรับสั่งโปรดเกล้าว่าอ้ายเมืองให้การถึงหม่อมเหม็น ทั้งยังเลื่อนลอยอยู่เห็นหาจริงไม่แต่ทว่าเป็นความแผ่นดินจึงให้ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยติตรองชำระเอาความจริง ดังนั้นจึงต้องนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนอีกปรากฏว่าให้คำตรงกันหลายปากและเมื่อสอบสวนเจ้าฟ้าเหม็นก็ทรงรับสารภาพ จึงให้ถามหม่อมเหม็นหม่อมเหม็นจึงรับเป็นสัตย์สมคำอ้ายมีชื่อทั้งสิ้นทั้งนั้น แต่พึงคำนึงว่ากระบวนการสอบสวนในสมัยนั้นนะครับมันใช้วิธีแบบจารีตนครบาลครับนั่นก็คือการทรมานให้รับสารภาพนั่นเองทำให้ผู้ต้องหาได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ว่าตายเสียยังดีกว่าดังนั้นนะครับคำสารภาพดังกล่าวจึงไม่อาจจะเป็นจริงได้เสมอไปเราต้องตั้งคำถามไว้เลยนะครับเพราะคำสารภาพนี้มันได้มาด้วยการทรมาน สารภาพทั้งที่ผิดหรือไม่ผิดมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอครับในกระบวนการเช่นนี้ เจ้าฟ้าเหม็นสุดท้ายครับทรงถูกถอดยศให้กลายเป็นหม่อมเหม็นและนำตัวไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคาส่วนพระโอรสอีก6พระองค์ของพระองค์นะครับได้แต่หม่อมเจ้าชายใหญ่หม่อมเจ้าชายสุวรรณหม่อมเจ้าชายหนูเผือกหม่อมเจ้าชายสวัสดิ์หม่อมเจ้าชายเล็กและหม่อมเจ้าชายแดงทรงถูกนำไปถ่วงน้ำที่ปากอ่าวด้วยเหตุตัดหนามอย่าไว้หน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก เมื่อประหารชีวิตผู้เกี่ยวข้องในคดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเสร็จแล้วนะครับวังท่าพระซึ่งเป็นวังที่ประทับของเจ้าฟ้าเหม็นก็ว่างลงครับ ดังนั้นรัชกาลที่2จึงพระราชทานวังนี้พร้อมบ่าวไพร่และทรัพย์สินของเจ้าฟ้าเหม็นให้แก่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ผู้ชำระคดีความ วังท่าพระจึงใช้เป็นที่ประทับและที่ว่าราชการของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในเวลาต่อมา ส่วนพระยาอนุชิตราชาผู้เก็บบัตรสนเทศได้ภายหลังเป็นเจ้าพระยาอภัยภูธรน้อยบุญยรัตพันธ์ สมุหานายกในรัชกาลที่2ส่วนอีกาที่ข้าวข่าวมานั้นก็ได้ความดีความชอบด้วยนะฮะ โดยทรงมีพระราชดำรัสนะฮะว่า กาเนี่ยมีความชอบโปรดให้พระราชทานข้าวกาตั้งแต่นั้นมา ดังที่รัชกาลที่3ได้ทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้นะครับว่า ควรเห็นว่าไทยเทพจงผลาญนาพ่อ กาก็เป็นเดียดรัจฉานชาติข้า ดังหรือออกนามสารสอโทษถวายแห่แท้ว่าบุญเจ้าล่าหากได้ดลดาลปางประดัดยกชอบให้แก่กา ทั่วนิคมสีมาท่านนั้นผู้ใดอย่าริสรายี่ยำมันแห่ บำเหน็จกาเข้าปั้น ไปเว้นวันเสมอ อย่างไรก็ดีครับคดีกบฏเจ้าฟ้าเหน่นนี้ก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่าที่ปรากฏในหลักฐานครับมีมูลเหตุหลายประการประกอบกับมีความไม่สมเหตุสมผลในหลายเรื่องโดยเฉพาะกรณีขุนนางผู้ก่อการทั้งหมดล้วนแต่เป็นข้าหลวงเดิมของรัชกาลที่1จึงเกิดความย้อนแย้งที่ว่าเหตุใดกลุ่มกบฏจึงคิดยกเอาเจ้าฟ้าเหม็นเป็นกษัตริย์ทั้งที่ข้าหลวงเดิมเหล่านี้คือผู้ร่วมกันก่อการโค่นล้มราชบัลลังก์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาทั้งสิ้น เจ้าฟ้าเหม็นเองอาจจะไม่ได้ทรงเป็นต้นคิดทั้งหมดในการล้มล้างราชบัลลังก์ครับแต่ด้วยขุนนางกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นข้าหลวงเดิมในแผ่นดินรัชกาลที่1อาจเกิดความปริวิตกว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ไหนมีบุญแล้วไม่ทรงพระเมตตาเหมือนแต่ก่อนหรืออาจจะกล้าคานไปว่าการแต่งตั้งขุนนางหรือตำแหน่งบริหารราชการแผ่นดินบ้านเมืองต่างๆในรัชกาลใหม่ขุนนางกลุ่มนี้อาจจะหลุดโผก็เลยคิดเปลี่ยนตัวกษัตริย์องค์ใหม่เสียเลยครับ ปรามินเครือทองนักวิชาการอิสระนะครับตั้งสมมติฐานคดีนี้ไว้2ประเด็นสำคัญครับนั่นก็คือ 1กลุ่มขุนนางกลุ่มนี้ไม่ยอมรับรัชกาลที่2ให้สืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาครับโดยเห็นว่าไม่ทรงพระเมตตาเหมือนแต่ก่อนจึงคิดจะยกเอาเจ้านายพระองค์ใดพระองค์หนึ่งขึ้นไปกษัตริย์แทนโดยเลือกเจ้าฟ้าเหม็นขึ้นมาแต่สมมติฐานนี้กลับมีข้อย้อนแย้งดังที่กล่าวไปข้างต้นครับประเด็นนี้จึงยังเป็นข้อสงสัยอยู่ สมมติฐานที่2ครับเหตุการณ์นี้เป็นผลพวงจากความขัดแย้งของกลุ่มขุนนางครับโดยอาจจะมีการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหวังกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะในประเด็นบัตรสนเท่ห์นี้นะฮะหากการก่อกบฏเป็นจริงตามฟ้องก็สามารถนำเรื่องนี้กลับบังคมทูลได้โดยตรงไม่เห็นจะต้องใช้บัตรสนเท่ห์เลยด้วยซ้ำซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีหลักฐานสำคัญครับที่ชี้ชัดว่ามันกำลังจะมีการล้มล้างราชบัลลังก์ขึ้นมาจริงๆขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีเหตุจูงใจหรือพละกำลังมากพอครับที่จะคิดการใหญ่นี้ให้สำเร็จ ดังนั้นครับจึงเป็นไปได้สูงครับว่ากบฏเจ้าฟ้าเหม็นเป็นเพียงเกมการเมืองในการกำจัดอำนาจขุนนางเก่าในแผ่นดินต้นเพื่อปูทางสร้างฐานอำนาจขุนนางใหม่ในแผ่นดินกลางแห่งสมัยรัชกาลที่2นั่นเองครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ Thailand Story Podcast ตอนนี้ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะครับว่า ผมไม่ได้คิดเองนะครับมันเป็นบทความครับของนิตยสารศิลปวัฒนธรรมนะครับเผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่13มกราคมปี2567ที่ผ่านมาครับโดยผู้เขียนชื่อฮิมวังแล้วก็มีreference มาจากหนังสือเรื่องกบฏเจ้าฟ้าเหม็นนะครับของปรามินเครือทองซึ่งจัดพิมพ์ในปี 2547 โดยสำนักพิมพ์มติชนครับแล้วก็เป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่2ด้วยซึ่งแน่นอนครับในประวัติศาสตร์เราสามารถตั้งข้อสมมติฐานได้เพราะในประวัติศาสตร์ที่แท้จริงมันก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนฮะคือพูดง่ายครับประวัติศาสตร์ทุกที่บนโลกใบนี้มันยังไม่ได้สรุปลงชัดเจนว่าใช่อันนี้ 100% เพียงแต่มันใกล้เคียงที่สุดครับเพราะแน่นอนครับเราในยุคปัจจุบันไม่ได้เกิดในยุคนั้นเราคงจะไม่ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆทุกอย่างมีการศึกษาจากหลักฐานครับและมีการวิเคราะห์วิจัย ในประเด็นนี้นะครับเป็นการแค่ยกประเด็นเพื่อมองในลักษณะของการ เห็นแง่มุมอื่นๆของการกบฏแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วนะฮะมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางครับว่าเจ้าฟ้าเหม็นจะก่อกบฏจริงๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าเจ้าฟ้าเหม็นเป็นลูกของลูกชายของพระเจ้ากรุงธนบุรีเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ ก็จึงเป็นไปได้ครับที่พระองค์อาจจะหาโอกาสในการที่จะ เรียกได้ว่า เรียกคืนฐานะของพระองค์อันอย่างสมควรการเป็นเพียงพระเจ้าหลานเธอหรือหลานตาของกษัตริย์ เมื่อพระเจ้าตาสวรรคตไปก็อาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในฐานะของตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ชัวร์นะครับว่าสถานะตัวเองยังคงจะอยู่ดีไหมเมื่อเสด็จตาซึ่งเคยทูลกระหม่อมตาซึ่งเคยคุ้มเกล้าคุ้มหัวเนี่ยอยู่จากไปแล้วแล้วตัวเองจะอยู่อย่างไรก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งอาจจะคืนได้แต่ผมก็ยังบอกว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับและในประเด็นที่2ก็อย่างที่ทางนักวิชาการซึ่งได้ตั้งความเห็นในบทความที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นปัญหาของกลุ่มขุนนางที่ขัดแย้งกันเองแล้วก็ลากคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของเกมการเมืองในช่วงยุคสมัยของจารีตประเพณีในสมัยการปกครองแบบจารีตซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นได้เสมอซึ่งก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นเพราะอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆครับคดีนี้เป็นคดีดังมากครับเพราะเกิดขึ้นหลังจากการสวรรคตของรัชกาลที่1เพียงแค่3วันเท่านั้นเองแล้วก็ยังเป็นคดีที่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าการก่อกบฏเพื่อนำราชบัลลังก์ในลักษณะของแบบอยุธยาซึ่งมาเกิดในสมัยรัตนโกสินทร์แห่งครั้งแรกด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นลักษณะการกบฏครั้งนี้ก็ไม่มีอีกนะครับก็คือหายไปเลย ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าขบคิดอยู่เช่นกันนะครับเอาเป็นว่าเรามาชวนขบคิดแล้วก็ มองในมุมของงานวิชาการซึ่งควรคิดเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ the PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ